สามพันเจ็ดร้อย บาท แพ็คประจำวัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผม แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ โดยภายในคลิปนี้ครับผมผมจะพาไปชม skill ของคลาสสามนั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็น patch ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตกันมาเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะ เออ ว่ามันมี skill อะไรยังไงบ้างเนี่ยของผมเนี่ย ตอนนี้เป็นอาชีพ Ranger เออ แต่ต้องบอกก่อนนะผมไอคลิปเนี้ยผมได้ทำการยืม ไอ ดี ของไอเจมมา เออ ก็คือไอโนบิตะนั่นแหละ ใครจำไอเจมไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นปกคลิปแรกให้ดู โอ้โห ตอนนั้นเรียกได้ว่าสุ่มไปแบบยับแม่ยับกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมยืม ไอ ดี ไอเจมมา เราจะไม่สุ่มมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีเปิดอันนี้ด้วยทุกคนแพ็คพัฒนา เออ เดี๋ยวเราจะกดเพชรสองแพ็คนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเติมไปอีก สามพันเจ็ดร้อย บาทด้วย เออ ซึ่งไอแพ็คเนี้ยมันจะทำการสุ่มการ์ดนะฮะ เห็นไอเจมมันบอกว่ามีโอกาสลุ้นถึงการ์ดบอสเลยนะ เออ การ์ดบอสก็คือไอการ์ดขอบชีสอะการ์ดขอบทองนะฮะ ซึ่งไอตัวละครไอเจมเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ของให้ดูก่อนทุกคน ไม่ดิ จะเรียกเขาว่าไอเจมไม่ได้ทุกคน ต้องเรียกเขาว่าสุลต่านเจมถึงจะถูกนะฮะ นี่ทุกคนดูของซะก่อน ของทองของบอสบวกสิบเกือบทั้งตัว แล้วของแต่ละชิ้นเนี่ยก็คือยัดการ์ดบอสทั้งนั้นเลยนะทุกคนดูดิ การ์ดเดรกอันนี้มี ห้า สล็อตนะทุกคน โอ้โห มีการ์ด Deviling อีก เครื่องประดับใส่การ์ด Mastering ประดับ สองข้างก็ใส่การ์ด Mastering เหมือนกัน ไหนดูรองเท้าสิ รองเท้าก็การ์ด Moonlight โอ้โห ก็ตามนั้นครับผม เรียกได้ว่าไอเจมในวันนั้นเติบโตมาเป็นสุลต่านเจมในวันนี้นะฮะ มาเดี๋ยวไม่รอช้าครับผม เดี๋ยวเราไป test skill ของไอตัว Ranger class สามของอาชีพ sniper ก่อนเลยดีกว่า เป็นอาชีพธนูนั่นเองนะฮะ แล้วก็ dungeon ที่เราจะมาทำการ test ในครั้งนี้ก็คือ Clock Tower นั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น dungeon ที่ผมเพิ่งรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้นั่นเอง เพราะว่าถ้าเป็นมอนตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันตายไวไปนะฮะ อ่า เข้ามาแล้วครับผม ไอ้ dungeon นี้แม่งโคตรสวยเลยนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเรา warp ไปชั้น สอง เลยแล้วกันนะฮะ แล้วตอนเปลี่ยนเป็น Ranger เนี่ยมันจะมีหมามาให้ด้วยทุกคน เราสามารถขี่หมาได้ แล้วที่เจ๋งก็คือเราสามารถโจมตีขนาดอยู่บนหมาได้ด้วย เออ ของภาค พี ซี นี่ทำไม่ได้นะ อ่า เดี๋ยวเราไปชั้นสองก่อน โอ้โห ดูทุกคนอย่างสวย map นี้นี่คือแบบเอาเรื่องอ่ะเออเดี๋ยวเราไปตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มันจะมีตัวคาลิเบิร์กอยู่นะฮะ ที่เก็บเลเวลประจำของไอเจมนะฮะ นี่เรียกว่าเจ้าที่ ก็อย่างที่บอกเลยนะผมว่าพอเราเปลี่ยนเป็นอาชีพ Ranger ปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถขี่หมาได้ แล้วเราก็สามารถโจมตีขนาดอยู่บนหมาได้ด้วยนี่ ลองกดดูนะฮะ นี่อะไรประมาณนี้เลย อ่า เดี๋ยวผมเปิด costume ให้ดูก่อนทุกคนสำหรับ costume อาชีพ Ranger เนี่ยมันก็คือจะประมาณนี้เลย นี่ทำเป็นเล่นไปนี่คือเท่กว่าใน พี ซี อีกนะทุกคน แล้วหลังจากเปลี่ยนอาชีพเสร็จเนี่ยมันก็จะได้ skill ชุดใหม่มา ก็คือ skill ชุดเซตตอนที่เราแบบเป็น Ranger แล้วนะฮะ เออ นี่คือ skill ชุดนี้เลย ก็จะมี skill ขี่หมา skill สั่งหมาออกไปโจมตี มี skill No Limit Arrow Storm นะฮะ Precision Shot Fear Beat บอกได้เลยว่า skill ดีๆทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้แบบคร่าวๆให้ดูแล้วกัน ผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่าอัน skill ไหนเป็นไฮไลท์ แต่ว่าเท่าที่อ่าน skill ดูเนี่ยที่แบบเจ๋งๆเนี่ยก็จะมี Fear Beat เมื่อเราโจมตีติดคีเนี่ย Critical Damage Bonus เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบ เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วิ อันนี้เป็น passive skill นะ ก็คือเมื่อตีติดคีปุ๊บเนี่ยจะได้ buff attack เลย บวกโบนัส critical อะไรประมาณนี้นะฮะ เออ โคตรเจ๋ง ก็เป็น passive skill อันต่อมาจะเป็น buff นะครับผม precision shot นะฮะ ไอ้ skill นี้จะทำให้การโจมตีของเราเนี่ย speed ตกลงไปนิดนึง แต่ว่าการโจมตีของเราเนี่ยจะเป็นการยิงธนู สาม ดอกออกไปทุกครั้งในการโจมตีนั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่เอาไว้แบบ boost damage ได้แบบโคตรดีเลยทีเดียว เป็น buff ให้กับตัวละครนั่นเองนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น skill Arrow Storm นะฮะ เป็น skill โจมตีหมู่ อันนี้ของไอเจมยังอัพไม่เต็มเนอะเออ มาเดี๋ยวผมใช้ดูเลยแล้วกัน อันนี้คือการโจมตีปกติใช่ป่ะ ถ้าเราใช้ precision shot ปุ๊บเนี่ยปุ๊บ buff ให้กับตัวเอง อ่า เห็นป่ะ มันจะยิงเป็น สาม ดอกทุกคน เห็นป่ะ เออ อะไรประมาณนี้นะฮะ การโจมตีก็จะแรงขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือไอการ buff อย่างเงี้ย เวลาเราจะโจมตีปกติเนี่ย มันสามารถติด critical ได้ด้วย เออ อะไรประมาณนี้ เอาเรื่องมา แล้วก็อันต่อไปจะเป็น Arrow Storm นั่นเอง มันคืออันนี้เปล่าวะ อ่า นี่ครับผม โจมตีหมู่รอบตัวนะฮะ นี่ขนาดอัพเลเวลสองเองนะทุกคน ว่าแต่เจมันยิงกี่ล้านวะนะ damage นี่คือดูไม่ออกเลย มันคือเลขหลักล้านปะมีใครดูทันบ้างทุกคนดูไม่ทันอะ <laughs> เออเอ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม cap ให้ดูในตอนตัดคลิปแล้วกันนะ
มีใครดูทันมั่ง
ไอ้พวกนี้มันเป็น skill ของ class Ranger อ่า ไหนลองยิงดิ เอาใหม่ โอ้ย เมื่อตะกี้ไม่มั่นใจว่าหลักล้านหรือเปล่า แต่ตอนนี้มั่นใจว่าหลักล้านแล้วทุกคน กี่ล้านวะน่ะ
กี่ล้านวะน่า
เย็ดเข้แล้วคืออาชีพนี้มันสามารถสแปมแบบยิงรัวๆได้ทุกคน เดี๋ยวผมลองกด auto attack ดูแล้วกันนะ ลองดู ไหนลองดู โอ้โหดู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 ทุกคน นี่คือขั้นตอนตอนฟาร์มนะโคตรเดือด <laughs> ก็จริงๆไอ้ class Sniper เนี่ยตอนที่เกมมันเปิดมาใหม่ๆจริงๆมันก็เดือดอยู่แล้วนะ แล้วตอนนี้มาเป็น Ranger ผมบอกได้เลยว่าน่าจะขี้โกงยิ่งขึ้นไปอีกอะ <laughs> โอเคครับผมก็คร่าวๆราวๆประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ skill class สามของอาชีพ Ranger เนอะบอกได้เลยว่าโคตรเดือดทุกคน อันนี้คือเลือดมอนมันน้อยอะลองจินตนาการว่าเป็นบอส เอ็ม วี พี แล้วไอ้ตัวไอ้เจมแม่งแบบซอยธนูแบบรัวๆรัวๆรัวๆดิจริงๆตอนแรกไอ้เจมมันให้เอาตัวนี้ไปล่าบอสโชว์ด้วยนะทุกคนเด็กมันอยากจะขิง damage อะแต่ตอนนี้ เอ็ม วี พี อะมันมีแต่ตัวค่อนข้างนานนะผมเออมันมีแต่ตัวแบบยังไม่ใกล้เวลาเกิดเลยเอาเป็นว่าเราข้ามไปก่อนแล้วกันเนอะ โอ้ทุกคนได้เริ่มสักทีไปลุย กิจกรรมสงกรานต์ โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะฮะทีมฝั่งเราเนี่ยจะชื่อสีเขียวเราต้องยิงปืนสงกรานต์ใส่คู่ต่อสู้สินะ ฮึมเรียกได้ว่า skill เล่นเกม เอฟ พี เอส เท่ากับศูนย์นะฮะโอ้ย โอ้โหเกือบโดน มี skill หมู่ด้วยเหรอวะเนี่ย โดนไปโดนไป นี่แน่นี่แน่ฟองน้ำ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  เฮ้ยฟองน้ำ แม่งเอ้ยผมแตกเหรอ
Quito. Ôi.
เรียบร้อยทุกคนผมแตกสู้เขาไอ้หนุ่มทีมเราเหลือตัวเดียวไหมเนี่ยคือถ้าติดอยู่ในฟองอากาศอะเพื่อนต้องวิ่งเข้ามาในฟองอากาศมันถึงจะรอดนะฮะ สิบเก้า แปด เจ็ดอันนี้คือเสมอมาทุกคนเหลือฝั่งละหนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์เรียบร้อยครับผมเสมอเฉย โอเคครับผมเรียกได้ว่าผ่านกันไปนะฮะแม่งเงยเขินกันเลยทีเดียวคือต้องถามเลยนะว่ามึงลงไปทำไม ohbigz เป็นฟองน้ำแล้วก็สลายไปนะฮะมาเดี๋ยวเราดูกันที่กิจกรรมต่อไปเลยดีกว่าเป็นกุญชรอวยพรนั่นเองนะฮะก็คือเราจะต้องเอา Odin Blessing ของเราเนี่ยไปฟาร์มมอนเพื่อ drop item พวกนี้มานั่นเองนะฮะเนี่ย item อะไร drop จากตัวอะไรเนี่ยก็สามารถกดดูได้นี่ประมาณนี้เลยนะฮะโดยของทั้งหมดที่เราสะสมมาเนี่ยจะสามารถเอามาแลกเป็นนี่เลยครับผมทุกคนนี่รางวัลสูงสุดจะเป็น costume นะฮะอ้าวกลายเป็นชุด ranger ซะแล้วนั่นแหละคือ costume สงกรานต์นะฮะแล้วก็อันที่สองจะเป็น emotion สาดน้ำอ่าแล้วก็มีพวกกรอบโปรไฟล์มี item ต่างๆนะฮะเออยังไงก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยละกันน่าจะเป็นของ limited ประจำอีเวนต์นะเนอะโอเคคร่าวๆสำหรับกิจกรรมสงกรานต์นี่ก็ราวๆประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ทุกคนถึงช่วงสำคัญแล้ว gacha time นั่นเองนะฮะมาแล้ววันนี้แพ็คที่เราจะเติมเนี่ยก็คือแพ็ค สามพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะฮะซึ่งไอแพ็คนี้จะประกอบไปด้วยนี่เลยครับผมเอออันนี้แพ็คสลับ enchant น่าจะเป็นของแถมแต่ที่หลักๆเนี่ยก็คืออันนี้เลยทุกคนหลังเปิดจะสุ่มได้รับหนึ่งอย่างก็คือเห็นไอเจมันบอกว่ามันมีการ์ดบอสการ์ดมอนแล้วก็เหรียญไอเหรียญนี่คือเกลือทุกคนไอเหรียญเจ็ดร้อยคือเกลือโอกาสได้คือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอการ์ด monster โอกาสได้คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วไอสิ่งที่มันยากที่สุดอะก็คือการ์ดบอสก็คือโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและไอเจมแม่งบอกมาด้วยว่ามันสุ่มได้การ์ดมอนติดกันมาหลายวันแล้วแม่งเอ้ยกดดันกูทำไมเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวเราทำการเติมเลยแล้วกันนะฮะ True Money Wallet จัดไปฮะ สามพันเจ็ดร้อย บาทโอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะตังได้ลาจากเราไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ผมไม่มีเงินจะใช้แล้ว
โอ้ไม่น่าเชื่อเนอะแพ็ครายวันเป็นแพ็คแบบราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทโคตรเดือดมาอ่านี่ไงทุกคนแพ็คการ์ดขั้นสูงทุกคนกับแพ็คอัปเกรดขั้นสูงนั่นเองนะฮะอันนี้ไอเจมน่าจะทำการสะสมไว้ที่เราจะมาเปิดกันเนี่ยก็คืออันนี้เลยทุกคนแม่งเอ้ยตัวอะไรซอยผมอยู่วะเนี่ยคาริเบิร์กใจเย็นลูก โอ้โหตีไม่หยุดเลย สามพันเจ็ดร้อย บาททุกคนแพ็คประจำวันได้กล่องสุ่มการ์ดมากล่องเดียวโอกาสที่จะได้เกลือคือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แม่งเอ้ยแต่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะเนาะการ์ดบอสตั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยทุกคนมาทุกคนไม่รอช้านะนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ
เจ็บที่ยังรู้สึก เจ็บที่ยังเสียใจ
โอ้ยเจ็ดร้อยเด้งเข้าหน้าไอ้บ้าเอ้ย
ชิบหายหมดแล้ว
ที่ก็ไปแล้วเหรอ สามพันเจ็ดร้อย บาทแม่งเอ้ยแล้วไอ้นี่ใช้ไงอ่ะสามารถเลือกได้ฮู้ไอเหรียญเมื่อกี้ที่เราได้มาคือเหรียญอะไรคืออันนี้เหรอ Cat Hand Service โอเคนะก็ราวๆประมาณนี้นะฮะแทนที่จะได้การ์ดเพิ่มมาอีกสักใบหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นเหรียญ Cat Hand ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเฮ้ยใจหายเลยว่ะทุกคนแพ็คประจำวันราคาโคตรแพงแถมกูสุ่มได้เกลืออีก ยังไงก็ถ้าไอเจมดูคลิปนี้อยู่นะเราขอโทษ
ในแววตาทั้งคู่
โอ้ยไม่เอ้ยปากชาเลยโอเคครับผมยังไงก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับความสนุกแล้วก็เพลิดเพลินแล้วกันนะครับอย่างน้อยๆได้มาดู skill class สามเนอะแล้วก็มาลุ้นเปิดกาชาราคาโคตรแพง ตามนั้นเลยนะฮะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ โอ บี กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจติดตามข่าวสารของเกม ROX เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace วู้